โอ้ยทุกคนคนเริ่มมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะทุกคน ดูด้านในนะฮะทุกคน ด้านในจะเป็นห้องแอร์สำหรับตัก กระยาหารนะครับทุกคน ด้านนี้ก็เป็นกุ้งสดๆเลยนะฮะทุกคน ด้านนอกนะฮะหลังจากออกมาจากด้านในที่ตักของนะฮะ เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้จ้า enjoy eating กันนะฮะทุกคน นี่จะเป็นแนวซีฟู้ดนะฮะ นั่งตรงนี้ได้จะเห็นภูเขาคอหงส์นะจ๊ะ จ้ะ นี่จะจะเป็นแนวปูตัวใหญ่ๆนะฮะ ปูมงปูแม้ปูทะเลแมงดาก็มาจ้า สั่งแมงดายำกันเลยทุกคนจ๋าอันนี้ไม่อั้นเลยนะจ๊ะ ปลากระพงหอยชงหอยเชลล์ทุกคน นะฮะเกิดมาเพิ่งเคยเห็นว่ามี แมงดาให้ด้วยทุกคน นะฮะทุกคนจ๋าอันนี้เก๋นะจ๊ะแล้วก็หอยนางรมจ้ะ หอยนางรม สามารถที่จะสั่งเป็นอาหารอย่างนี้ได้เลยนะฮะ โดยที่รวมอยู่ในทุกอย่างแล้ว ใช่ไหมจ๊ะ ให้ นี่จะบริการล้ำเลิศจากน้องๆน่ารักมากเลยนะฮะใครจะกินยำไข่แมงดากั้งทอดกระเทียม อุ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เปลี่ยนได้ไหม พี่ขอเป็นอันนี้กั้งทอดกระเทียม
กั้งยังไม่มาเลย
ยังไม่มาเลยใช่ไหมโอเค อันนี้ยำหอยนางรมกับปลาพอ นะฮะ เอาแค่นี้แหละ
ครับ
พอกันเดี๋ยวกินไม่หมดนะฮะทุกคนอันนี้สามารถสั่งได้เลยนะฮะทุกคนรวมอยู่ใน สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะฮะคุ้มมากๆเลยนะฮะทุกคนจ้าแล้วก็สามารถหันหลังเห็นเขาคอหงส์จ้า เขาคอหงส์เห็นไหมทุกคนสวยงามมากเลยนั่งกระเช้าลอยฟ้าขึ้นเขาจ้ะยังกลับอยู่บนหิมาลัยสั้นๆสูงๆต่ำๆนะฮะไม่สูงมากหรอกเขาคอหงส์แต่ว่าก็เราภูมิใจไงนะฮะชาวหาดใหญ่เขาจะภูมิใจที่เรามีเขาคอหงส์เหมือนกันสูงนะฮะ นี่จ้ะ บรรยากาศ นี่จ้ะเรามาตู่โต๊ะข้างๆขอถ่าย ความน่าทานอุ้ยน่าทานมากๆเลยมากินบ่อยหรือเปล่าครับ โอเค นะฮะ ปูม้า นะครับทุกคนริมรั้วกระทะร้อนนะจ๊ะนะริมรั้วกระทะร้อนเขาจะแบ่งโซนอันนี้เป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าซีฟู้ดนะจ๊ะทุกคนแต่ก็ตักสามารถไปนั่งตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่จ่ายตังค์เรียบร้อยก็เลือกโซนได้เลยนะจ๊ะ จ้ะอุ้ยคนเยอะมากเลย ดูสิ ดูสิทุกคน นี่บนโต๊ะเรานะฮะ บนโต๊ะเราจะหน้าตาแบบนี้จ้ะกินสลัดอร่อยมากสลัดทุกอย่างอร่อยมากๆเลยนะแต่ยำก็อร่อยนะครับทุกคน นะฮะ เดินจากโรงแรม พี เอส Extra Hotel ไม่ไกลนะมาร้านเนี่ยเดินมาเรื่อยๆได้ชมเมืองชมวังชมปลาชมเขาอุ้ย ร่วงนะฮะลมพัดหน่อยวันนี้